สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักของช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ ก่อนนอนนะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ค่ำคืนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ณ ตอนนี้คนที่อยู่ในใจคุณคนคนเดียวหรือว่าอาจจะมีใครที่คุณผู้ฟังคิดถึง แล้วก็รู้สึกกับเขาสื่อสารถึงกัน manifest ผ่านกันทางความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณให้ไพ่บอกทีนะคะ ใบแรกนะคะ Three of Cups สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณผู้ฟังเหรอคะ เขาอยากบอกว่าขอบคุณนะที่ให้เขาได้เข้ามาในชีวิต ขอบคุณนะที่ปล่อยเขาออกไปจากชีวิต ขอบคุณนะที่ตอนนี้คุณมองเขาเหมือนเป็นแบบว่า ธาตุอากาศใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณรู้สึกกับคุณก็คือขอโทษนะที่ทำให้คุณเจ็บปวด ขอโทษนะที่ทำให้คุณมีความสุขไม่พอใดๆก็แล้วแต่ คุณกับเขานะคะอาจจะมีเลขสามในความสัมพันธ์เกิดธาตุน้ำราศีมีนได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะโรง ปีขาน ปีตุล ปีจอ ปีมะเสงได้นะคะ เขานะคะอยากบอกคุณว่าสิ่งที่รู้สึกในใจของเขาตอนนี้คือขอให้คุณมีความสุขโชคดีในสิ่งที่คุณเลือก ขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณตัดสินใจทำ แล้วก็ทุกๆสิ่งเกี่ยวกับคุณ เขาขอมองดูความสำเร็จของคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขาเจ็บปวดค่ะที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาแล้วนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ให้ไพ่บอกทีนะคะ Queen of Pentacles คุณงดงาม คุณสวย คุณมีเสน่ห์ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ผู้หญิงอย่างคุณ ผู้ชายอย่างคุณ ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข คุณเป็นความสุขของทุกคน สิ่งที่เขารู้สึกคือเขาเสียโอกาสตรงนั้นไปแล้ว เขาไม่มีโอกาสตรงนั้นแล้วที่จะอยู่ในชีวิตคุณให้คุณดูแลหรือดูแลคุณนะคะ คนคนนี้ มีความสุขทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ เขารู้ว่าคุณน่ะไม่เดือดร้อน คุณมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ เขายังคิดถึง ยังเป็นห่วง ยังอยากเจอ อยากมาหาคุณ แต่เขารู้ว่าคุณคงไม่ให้โอกาสนั้นเขาแล้วนะคะ คนคนนี้คิดถึงเรื่องคุณตลอด คิดถึงเรื่องคุณคนเดียว แล้วก็ไม่ว่าจะแบบห่างกันขนาดไหน หรือว่าไม่ได้พูดคุยกันขนาดไหนนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ในหัวใจเขาเสมอนะคะ ใบต่อไปนะคะ คุณผู้ฟังดูกาแฟหกใส่เสื้อ ใบต่อไปนะคะ เขารู้สึกกับยังไงกับคุณนะ ณ ตอนนี้นะคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ เขารู้ว่าคุณสวย คุณรวย คุณมีทุกสิ่งอย่างแล้ว แต่ว่าเขาอะขอโอกาสได้ไหม ขอเริ่มต้นได้ไหม ขอกลับมาได้ไหม ไม่ค่ะ นางฟ้าตอบแทนคุณผู้ฟังคือคงไม่เอาแล้ว คนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณนะคะ แต่ว่าเขาคงไม่มีความสุขเท่าคุณ เพราะว่าเขาเป็นแค่เด็กถือเหรียญ ส่วนตัวคุณผู้ฟังอ่ะ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เขาอยากบอกว่า สิ่งที่อยู่ในหัวใจเขาตอนนี้คือ ไม่ว่าคุณจะเจอใครมีใครที่ดีกว่าเขานะคะ เขาอยากบอกว่าเขาอะ ไม่มีใครดีเท่าคุณแน่นอนนะคะ คุณผู้ฟัง คนคนนี้ hurt หนักมากในวันที่คุณผู้ฟังปล่อยมือแล้วก็ทิ้งเขาไปนะคะ ใบต่อไปนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้เวลานี้คะ The Tower มันจบไปแล้ว มันพังไปแล้ว เขากลับมาไม่ได้แล้ว คุณปิด ปิดกั้นทุกสิ่งอย่าง คุณสร้างกำแพงปิดทุกสิ่งอย่างกับเขา การ take action ใดๆก็แล้วแต่ ไม่ว่าเขาทำอะไร เขาส่งไลน์หาคุณ เขาโทรหาคุณใดๆ คุณก็ไม่สนใจ เพราะว่าคุณไม่รักเขาแล้วหรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือ เขาคิดว่าคุณหมดรักเขาไปแล้ว เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นแล้ว แล้วก็ตัดเขาออกสารระบบ แล้วก็ตัดออกจากชีวิตแล้วนะคะ คนคนนี้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ ทรมานใจ คิดถึงคุณหนักมากค่ะ ปวดหัวใจที่สุดเวลาที่คิดถึงคุณผู้ฟังนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณณตอนนี้ค่ะ นางฟ้าจะร้องไห้หรือเปล่า Nine of Wands อุปสรรคในชีวิตเขาเยอะเหลือเกิน เขาไม่มีอะไรจะมาสู้ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญของเขา มีความสุขเขาก็ดีใจด้วย แต่ตอนนี้ชีวิตเขามีแต่ปัญหา ครอบครัวเขาก็มีปัญหา หน้าที่การงานการเงินใดๆเขามีปัญหาหมดเลย เขาไม่มีอะไรที่จะเข้าไปในชีวิตคุณได้อีกแล้วนะคะ คนคนนี้รู้ตัวว่าไม่คู่ควรกับคุณ คนคนนี้รู้ตัวว่าทุกสิ่งที่มันพังมันจบไปเป็นเพราะตัวเขาทำตัวเขาเองนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้คือ คุณช่วยหันมามองแล้วก็สมเพชเวทนาให้ความสงสารเขาบ้าง เห็นใจเขาบ้าง เขาแบบอยากพูดอยากคุยกับคุณอยากเจอคุณอยากแบบ บอกเล่าเก้าสิบเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่อยู่ในชีวิตเขาเก้าไม้ตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังจะให้โอกาสเขาไหมนางฟ้าว่าคุณผู้ฟังไม่ให้ นางฟ้าไม่รู้ว่าเขาทำอะไรให้คุณผู้ฟัง เศร้าใจเสียใจถึงขั้นตัดเขาออกจากชีวิตนะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือ คุณงดงามเกินกว่าที่เขาจะก้าวเข้ามาทำให้ชีวิตคุณพังลง หรือว่า คุณงดงามเกินกว่าที่เขาจะอยู่ในชีวิตคุณ แล้วมันทำให้คุณผู้ฟังดูแย่ดู drop ลงนะคะ คนคนนี้รู้ตัวเจียมตัวเป็นที่สุดนะคะ มีเลขเก้าในความสัมพันธ์ มีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขสามนะคะ คุณผู้ฟัง เขารู้ว่าการจบเลิกลากับคุณผู้ฟังครั้งนี้ คุณผู้ฟังคงไม่เจ็บปวด เพราะคุณผู้ฟังอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่เขาอะเจ็บที่สุดค่ะ เจ็บมากๆ เฮิร์ทที่สุดอกหัก ครั้งนี้คือเจ็บเจียนตายนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกและอยากบอกคุณตอนนี้นะคะ ฝันดีนะคะ